โอเค ช่างล้างแอร์เรียบร้อยนะฮะก็อย่างที่ผมบอกเมื่อวาน ที่เมื่อวานผมจัดห้องไงฮะเอาโต๊ะย้ายไปตรงนั้นนะฮะเขาจะได้ล้างแอร์ได้เพราะว่าเขาต้องวางบันไดตรงนี้นะฮะล้างคอมเพรสเซอร์แอร์หรืออย่างนะฮะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวได้เวลาจัดห้องกลับคืนไปแบบเดิมแล้วนะฮะเขาต้องเอาโปสเตอร์กูออกเลยฮะ เดี๋ยวเขาต้องเดี๋ยวแปะใหม่ก็ได้เอ้ยเทปก็มีเทปก็ยังมีอยู่ โอเคจัดเรียบร้อยโต๊ะเข้าทุกอย่างเรียบร้อย ราวตากผ้าเอามาเรียบร้อยแปะโปสเตอร์เรียบร้อยอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะตอนนี้เหลืออย่างเดียวคือ เอาคอมกลับมาตรงนี้ดีกว่านะเพราะว่าผม เอาไปเล่นตรงนี้นะฮะเพราะว่าเขามาทำตั้งแต่เช้าผมก็เอาคอมมาเล่นตอนเช้านั่นแหละแล้วก็ยังไม่ได้ย้ายกลับมาเขาทำเสร็จตั้งนานแล้วเฮียกว่าจะมาทำก็มืดเลยเฮียมายกไอ้นี่กลับเข้าไปในห้องก่อนนะ <laughs> โอเคทุกอย่างเรียบร้อยเอาทุกอย่างกลับคืนมาแล้วห้องนู้นไม่มีอะไรอยู่เรามีแต่ความมืดมิดตอนนี้ห้องก็กลับกลายเป็นเหมือนเดิมห้องเดิมห้องทุกอย่างที่เหมือนเดิมแต่แอร์เย็นกว่าเดิม <laughs> นี่คือการอัปเกรดอย่างแท้จริงนะฮะยังไม่ได้ทดลองมันเย็นขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปลองเปิดนะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ขอรับประทานแซนด์วิชที่หยิบมาจากตู้เย็นนะฮะได้มาจากงานศพนะฮะและ ขอกินหน่อยกันขอกินไปแล้วชิ้นหนึ่งเมื่อวันก่อนไม่อร่อย นี่และแอร์เย็นแอร์ที่ล้างแล้วไม่ต้องเปิดอุณหภูมิสูงมากเปิดแค่24องศาแม่งก็เย็นเลยเฮียโอ้โหมันเย็นกว่าตอนก่อนมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวก่อน ชึบ ปิดไฟดีกว่านะฮะเพราะว่าเดี๋ยวกูนอนไม่หลับเพราะก็ถ้าเกิดเปิดไฟนั้นทิ้งไว้แล้วเปิดแล้วเราปิดไฟในห้องเนี่ยมัน <laughs> เดี๋ยวแสงมันจะกระ จ้าทั่วห้องนะฮะแม้ว่าแสงนิดเดียวมันก็อาจจะทำให้ผมนอนไม่หลับได้นะฮะ <laughs> แต่นั่นแหละสวัสดีครับวันนี้วันอังคารที่20 กุมภาพันธ์นะฮะก็ ไม่มีอะไรมากนะฮะแต่วันนี้ก็มีแต่ที่ถ่ายนะฮะมีการ ย้ายของกลับมานะฮะแล้วก็ยกคอมกลับมานะฮะแล้วก็กินแซนด์วิชไปนะกินไปเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยนะฮะ นั่นแหละ นี่จะไปนอนแล้วนะวันนี้มันไม่มีอะไรนะฮะเดี๋ยว มีนี่ แปะพลาสเตอร์อันใหม่มานะฮะอันนี้เป็นพลาสเตอร์กันน้ำนะฮะไม่ต้องถอดก่อนอาบน้ำหรือหลังอาบน้ำเลยนะฮะแปะไปได้เลยนะฮะไอ้แผลที่ได้เมื่อวานก็ยังอยู่นะฮะแต่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าทำไมมันซึมๆออกมาแบบนี้มันอะไรนะฮะหรือว่าเลือดกูยังไม่หายหยุด ยังไม่หยุดไหลหรืออะไรนะฮะทำไมอ่ะมันไปโดนเส้นเลือดหรือไงตรงเนี้ยทำไมแม่ง ขนาดนั้นเลยหรือก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะคือวันนี้กูงงมากเลยนะแบบจู่นั่งอยู่ดีแล้วจู่ๆกูก็ปวดหัวข้างนี้มากเลยจู่ๆมันจี๊ดมาปวดอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงได้มันไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนะฮะตอนนั้นนะแล้วก็นึกว่าเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับแผลอะไรกูหรือเปล่ามันอักเสบแล้วเราทำให้กูปวดหัวแล้วปกติกูไม่ปวดแบบนี้ไงแล้วจู่ๆมันเป็นวันที่กูมีแผลแบบนี้ หรือมันเชื่อมกันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันไม่น่าจะเกี่ยวหรือมันน่าจะจี๊ดขึ้นมาเฉยๆนะไม่รู้เหมือนกันฮะนั่นแหละ อันนี้เดี๋ยวกูจะไปนอนแล้วอาบน้ำเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวคืนนี้ก็นอนด้วยความเย็นของแอร์นี่นะฮะ เย็นชิบหายเลยเฮียมันแม่งเย็นกว่าเวลาตอนสมัยก่อนตอนนี้กูเปิด22องศาแล้วตอนนี้กูเปิดอยู่แค่24เนี่ย แม่ง <laughs> อุ้ยล้างการล้างแอร์นี่ก็คงจะช่วยทำให้ ช่วยเรียกอะไรนะช่วย ลดค่าไฟ <laughs> ด้วยนะครับ ได้นะฮะได้เพราะว่าไม่ต้องเปิดแอร์เย็นมากมันก็เย็นแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ได้ล้างนานมันก็ ต้องเปิดสูงๆไงมันจะเย็นนะ มันเป็นอย่างนี้แหละนั่นแหละกูนอนอะไรเงี้ยเพราะว่าบรรยากาศในห้องตอนนี้มันทำให้กูอยากนอนมากเลยนะครับเพราะว่าแอร์ตอนนี้แม่งเป่าเย็นไปทั่วตัวแล้วนะเดี๋ยวห่มผ้าห่มอะไรไปเดี๋ยวสักพักกูก็หลับนะฮะแล้วนั่นแหละนอนละถ้าไม่เจอพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ แอร์ใหม่ของข้าไม่ใช่แอร์ใหม่ก็แอร์ตัวเดิมแหละแต่มันเป็นมันก็เหมือนแอร์ใหม่แล้วนะ